ณวันนี้ผมนั้นได้สร้างอ่า แมปปากัว ซึ่งเราไม่สามารถกระโดดได้ แต่เรานั้นสามารถแต่เรานั้นต้องใช้วิชาร์จอย่างเดียว ซึ่งมีแค่สามชุดซึ่งตอนแรกผมทำไปแล้วซึ่งมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ โอเค แล้วสลามเขียวๆนั่นมันจะเป็นจุด save โอเค มาเริ่มกันเลย ไม่ใช่ แล้วเรามีโอกาสตกตายสูงผมก็เลยเอาอาหารกับโทเทมมาด้วย โอ้ย เลเวลสอง ถ้าเกิดเราตกตอนที่เรายังไม่โดนสลามสีเขียวเราต้องไปเริ่มจุดใหม่ ตรงนี้ วิชาร์จแม่งจะหมดชุดแล้ว ที่ผมเงียบเพราะผมกำลังใช้สมาธิอยู่ เลเวลสาม ถ้าเกิดโดนสลับสีเขียวแล้วเราก็แค่มาเกิดใหม่ตรงนี้ อันนี้ไม่เกี่ยว โอ้โห ว้า ยูฮู โอเค ถึงที่สูงแล้ว แล้วจะตกลงมาทำไมอีกวะเนี่ย ถ้าเกิดวิชาร์จหมดผมก็ต้องเริ่มใหม่หมดเลย วิชาจะเพิ่งหมดนะลูก พ่อรู้ว่าลูกนั้นยังไม่หมดง่ายๆหรอกนะเจ้าวิชา โอเค แมปนี้กระโดดได้ ไม่ได้ด่านนี้กระโดดได้ แต่มันต้องกระโดดแบบเชี่ยวชาญ เลยต้องหาจังหวะดีๆ แบบนี้ วุชชอ ปลาคัวปลากัว ปลากัว ปลากัว แต่ตอนนี้จะกลายเป็น ปลาทูมัน โอเคสามารถทำงี้ให้มันลด damage ได้แต่แล้วกูจะตกลงมาทำไมอีกมันเหลือแค่หกสิบสี่อันแล้ว เออผมขอละ ผมขอละคราวนี้คราวเดียวปุ๊บ ได้ไงวะเนี่ย ใกล้แล้ว ใกล้ความจริงแล้ว อีกนิดเดียว โอ้ย อีกนิดเดียว เอาละคราวนี้แหละทุกคน ทุกคนต้องเห็นความจริงแล้ว <laughs> เรียบร้อยแล้วโว้ย ขอกราบลาทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วทีนี้ผมออกไม่ได้ ยาฮู มิสเตอร์คราว พอละ